บล็อกไร้สายแบรนด์ OSUKA ครับ ไม่ว่าจะเป็น OSID520 ตัวนี้ OSID831 รุ่นนี้ 520 เนี่ยเขาจะให้แบตมาสองก้อนครับ ส่วน 831 ให้มา 1 ก้อน อันนั้น 832 ให้มา 1 ก้อนครับ การบำรุงรักษาแบตเนี่ยเขาทำกันอย่างไร การบำรุงรักษาแบตมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ เพียงแค่ชาร์จให้ต่อเนื่องและสม่ำเสมอแค่นั้นเองครับ สำหรับคนที่ใช้งานบ่อยๆเนี่ย ก็อย่าใช้จนแบตมันหมดเกลี้ยงเลย นะฮะ พอแบตมันเริ่มอ่อนแล้วเนี่ยก็ให้ชาร์จไว้หรือเรา ใช้งานไปพักช่วงพักเบรกพักกลางวันเนี่ยก็ให้ถอดชาร์จไว้ แล้วเวลาจะใช้งานแล้วค่อยมา ถอดออกมาใช้งานใหม่นะก็จะเป็นการช่วย save แบตเตอรี่นะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ หรือในกรณีที่บางคนงานไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้ใช้งานซื้อมาเก็บไว้เอาไว้ใช้ งานทั่วไปในบ้านหรือการเดินทางต่างๆใครที่เดินทางเป็นสายเดินทาง ซื้อแบตไม่ใช่ซื้อบล็อกไร้สายไอ้พวกนี้ นะแบรนด์OSUKAเนี่ย ซื้อไปเก็บไว้นะเพื่อที่จะขันน็อตล้อรถเปลี่ยนยางอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำนะฮะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานก็จะ ถอดชาร์จไว้อย่างน้อยๆเลยอาทิตย์ละ1ครั้ง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ใช้ก็ตามครับ ให้ถอดมาชาร์จไว้อย่างน้อยๆอาทิตย์ละ1ครั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นแบตอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็น แบตรุ่นไหนก็ตามอ่ะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะมันมีการคายประจุของมันอยู่แล้ว นะ เราทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย แบตมันจะค่อยๆคายประจุคายประจุไปเรื่อยๆแล้วแต่สภาพ อายุการใช้งานของมันเนี่ย นะสภาพแบตนะฮะ แล้วแต่สภาพแบต นะแบตตัวใหม่เนี่ย มันก็จะคายประจุช้าหน่อยแต่เมื่อแบตมันผ่านไปหลายปีผ่านไปนานๆใช้งานผ่านการใช้งานมานานๆแล้วเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานแบตมันก็จะ คายประจุอย่างรวดเร็วนะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง คอยกระตุ้นมันนะแบตรถยนต์ก็เหมือนกันนะแบตรถยนต์เนี่ยถ้าหากคุณจอดทิ้งไว้เนี่ย เป็น2อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ย หรือ3อาทิตย์ถึง1เดือนขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องถอดแบตออกมาชาร์จ เพื่อที่จะกระตุ้นแบตอยู่ตลอดนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยไว้นะไม่ชาร์จเนี่ยแล้วปล่อยไว้เลยไม่สนใจมันเลย พอจะชาร์จค่อยพอจะใช้ค่อยมาชาร์จเนี่ยแบบนี้มันจะทำให้แบตเนี่ยมันเสื่อมสภาพเร็วครับใครที่ใช้แบรนด์ตัวนี้อยู่นะเขามีประกันให้ ประกันตัวสินค้าของเขาเนี่ย ถ้ามันอยู่ในประกันเราก็เคลมได้ครับ แต่ถ้าหากมันหลุดประกันไปแล้วเนี่ย ก็ เคลมไม่ได้นะเพื่อนๆนะ นี่ก็เป็นวิธีการบำรุงรักษาแบตของผมอันนี้ก็ใช้งานมา ทั้งหมดเนี่ยนะ รับจบเลยครับ ตัวนี้รุ่นเล็กสุดรุ่นกลางแล้วก็พี่ใหญ่ครับใช้งานอยู่ตลอดครับ ส่วนพี่ใหญ่นั้นนานๆจะใช้ทีแต่ผมก็ถอดชาร์จไว้ครับถอดชาร์จไว้ ตัวไหนที่อันเนี้ยเห็นไหม ถึงแม้มันจะขึ้นสีเขียวก็ปล่อยให้มันชาร์จทิ้งไว้แบบนี้เอาสัก ถ้าไม่มีเวลานะ10 นาทีถึง15 นาทีอันนี้อย่างต่ำแล้ว ถ้ามีเวลาหน่อยก็กระตุ้นมันสัก30 นาทีถึง1 ชั่วโมงครับนะ ก็เอามา แนะนำกันในเรื่องของการ บำรุงรักษาแบตให้อยู่กับเรานานๆครับผม อันเนี้ย520เนี่ยแบตรุ่นนี้520นะครับเท่าที่ผมใช้มาจะ5 เดือนแล้วจะเข้าสู่เดือนที่5แล้วครับนะ ยังทนอยู่ทั้ง2ก้อนเลยยังใช้งานได้ดีปกติครับ ส่วน2ตัวนี้ใช้มาจะ ได้เข้าเดือนที่3นะครับเพื่อนๆก็ยังอยู่ดีอยู่นะยังไม่มีปัญหาอะไรครับผม